ครับ
เราแบบว่านอกจากอ่าเรารู้แหละว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมต่อให้เราแบบว่าอำลาแบบว่าเอ่อเคลียร์กับน้องไปแล้วเออแล้วเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในซีรีส์อะไรอีกไหมอืมที่ต่อจากเนี้ย
ครับ อืม ต้องรอดูครับผมอยากให้รอติดตามยังยัง
ครับผมต้องรอดู <chuckles> ครับใช่ฮะต้องรอติดตาม
ยังบอกไม่ได้ใช่ครับ
เช่นอะไรนะเช่นอะไรนะที่ต้องรอติดตามเช่นเรื่องอะไรนะ
ถ้าจริงๆถ้าถ้าถ้าเป็นเดี่ยวพี่บุญก็มี
ใช่
ซอมบี้
เห็นไหม เดี๋ยวก็จะมีซอมบี้ Zomvivor ของทางดูมันดิพี่
ใช่
แต่เราอยากรู้คู่ด้วยอ่ะคู่อ่ะ
ออฟครับ ไม่ได้ ยัง ยังไม่
ยังบอกไม่ได้ครับผม
ยังบอกไม่ได้
แต่มีแน่นอน
ไม่รู้ <chuckles> ไม่รู้ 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 เอ่อ สำนักข่าวนี้ผม ผมขอ ผมขอเฟดออกเลยได้ไหมครับ สำนักข่าวนี้
<laughs> อยากให้แพนกล้องไปหาทางขวามากเลย
อืม สำนักข่าวนี้คือจี้มาก จี้ตลอดเลยสำนักข่าวนี้
ไม่กล้ามองขวาเลยตอนนี้
อืม
เราก็คิดว่าเออเผื่อแบบแฟนๆมีความหวังไงเพราะเราก็มีความหวังอะไรอย่างนี้
ก็ก็รอดูใช่คือคือต่อให้ไม่มีผลงานเราก็ยังอยู่ตรงนี้แหละทำธุรกงธุรกิจด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ทำหลาย
จริงๆเรายังไม่ไปไหนนะใช่ ใช่ครับ ทำนู่นทำนี่ครับผม
ๆ อย่างด้วยกัน
เรียกว่าหันไปทางไหนก็คือจะมีกันและกันอยู่
มียังไงก็เจอครับผมไม่ไปไหนหรอก
ครับ ใช่แล้วครับ
เออแล้ว
อืม
<laughs> แล้วโปรเจกต์แบบว่าเพลงเพลิงอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
<chuckles> มีครับมีครับ
มีมีครับผมก็
คู่กันด้วยป่ะ
อย่างอย่างอย่างวันนี้
มีมีมี
มี มี มี
มี
อย่างวันนี้ วันนี้ก็จะ
มีเพลงคู่
เป็นเพลงคู่เป็นเพลงใหม่
เพลงใหม่
ฉันจะรอดูว่าใครจะอดทน
ซึ่ง
<laughs> ไม่เผลอ
ไม่ เธอ เธอต้องดูว่าฉันน่ะอดทนได้ขนาดไหน
เพลงคู่เพลง
ฉันปวดฉี่มากเลยตอนเนี้ย <chuckles>
<laughs>
ตัดนะเออ
ไม่ ไม่เป็นไรครับ เราเป็นคนแบบเปิด
อ่า ครับผมเอ้ยจริงๆว่าเพลงนี้เป็นไอ้ยวันนี้เป็นการร้องเพลงคู่ของเราสองคนครั้งแรกด้วยเนาะก็อยาก่ให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงคู่ที่เป็นเพลงคู่จริงๆเพลงแรกเนาะพี่นิวเนาะ
ๆ อยู่แล้ว ใช ใช่ใช่ครับเพลงแรก เพลงแรกจริงๆ
ใช่พี่นิวพี่นิวอยู่ข้างๆ
ใช่ครับ
ก็
ไม่มีสติจ้า <laughs>
อืม ผมเนี่ยไม่มีสติกว่าเนี่ย
<laughs>
ลนไปหมด
ก็
<chuckles>
ก็เป็นเป็นเนื้อเพลงที่แบบว่าเป็นความหมายของเราทั้งสองคนครับผมหมายถึงแฟนค่ลับด้วย
ใช อา
รักอะไรอ่ะ
จริงอะ อย่าพูดเยอะกว่านี้นะ <chuckles> ครับผม
โอเคครับ
ก็ประมาณนี้
อ่ะแล้วในส่วนของธุรกิจของเราสองคน
อุ๊ย ก็ยังบอกไม่ได้คืออยาก
ยังบอกไม่ได้แต่ว่ามีครับ
อยากแบบอา แต่มีแน่นอน
ไม่ต้องถามแล้วมั้งไม่บอกอะไรแล้ว
<chuckles> เป็นแบบน้ำย่อยให้เขาไปชิมก่อนไง
เออ
อา ใช่แล้วเราจะค่อย ๆ ปล่อยมาเรื่อย ๆ นั่นแหละ ให้เขา
ครับ
เขาจะได้มาลุ้นกันบ้างเนาะใช่
อืม ครับผม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบถ้าใน part ที่แบบเป็นแค่เราสองคนอะไรเงี้ยเออนอกจากนี้เรามีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้องเรียกว่าเราสนิทกันมากขึ้นเนาะ
ครับ
เรามีแผนที่จะแบบว่าไปไหนแบบไปเที่ยวหรือมีอะไรกิจกรรมอะไรพวกนี้นอกเหนือจากนี้ไหมคะ
อืม ที่จริง
จริงๆก็มีครับแต่ว่าส่วนใหญ่คือที่เราไปแผนที่เราอยากไปเที่ยวแล้วคือเราได้ไปแฟนมีตอยู่แล้วครับ
ใช่ แล้วก็ได้ไปแบบ
อย่าง
อาไปด้วยใช
หลายๆประเทศเนาะเออเราก็ได้ถือโอกาสเที่ยวต่อสักหน่อยเพราะว่า
่ ใช่ครับผม
เราเองก็ทำงานมาตลอดสามปีเนาะไม่มีแกลบที่แบบว่าได้หยุดแบบโหยาวแบบเป็นเดือนเป็นอะไรเลย
อืม ใช่แล้วก็จะแบบส่วนใหญ่ก็ว่างไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้
เฮ้ยมีช่วงโควิดเนี่ยได้หยุดแต่เราก็ไม่เที่ยวอยู่ดีเนาะ
อา
ถ้าไม่มีผู้กำกับอยู่อย่างนี้เราอยากจะไปไหนกันคะสองคน
อาที่จริงก็ไป
กลับไปอินเดีย
อา ๆ เขา เขาอะอยากไปกินของที่อินเดีย
<chuckles> อยากไปลุยอินเดียครับสักรอบหนึ่งในชีวิต
อา แต่เราอะอยากไป อยากเอาไปดูแสงเหนือใช่ครับผม
เอ่อ ที่ไหนนะ
ที่สวิต
สวิต
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ครับ
อ่ะเรามีแผนว่าจะไปด้วยกันมั้ง
ผม
มีครับมีสวิตมีครับ
มี มีมีครับมี
อ่าเราคือไปสวิตด้วยกันสองคน
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
อ่าฮะแล้วพี่บุญจะพาน้องไปอินเดียด้วยไหม
อ๋อผมผมไปได้ฮะ
ผมผมผมอย่าโอ้ยอย่าสงสารพี่บุญครับจริงๆจริง
ไปได้ไปได้จริงๆไม่คือเนี้ยชอบชอบดูแบบในใน vlog อะไรอย่างเงี้ยที่พาไปกิน
ๆชอบดูแบบ กลับไปจริงไม่เหมือนกันนะพี่เพราะว่า
นั่นแหละไปได
ไป้ เอ่อไปดูเอ่อพวกคลิปที่เขาไปมาคือ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าดูในคลิปอะสนุก
เดี๋ยวเจอ
แต่พอไปจริงอะสนุกกว่าอ่า
อ่าใช่
เป็นไง เขาบอกมาอย่างนี้คนที่สำหรับคนที่ไปอินเดียเขาบอกเป็นเมืองที่มีมนต์ขลัง
อ่า
ไปแล้วจะติดใจ
ก็เนี่ยเดี๋ยวลองไป
คือที่พูดอย่างนี้คือโน้มน้าวอยู่
นม
ไม่เชิงน้อมนาวครับผม แค่พูดให้รู้ว่ามีอะไรบ้าง
แต่ไปไปที่จริงเราอยากไปหมดแหละ ใช่ฮะแค่มีเวลาว่างก่อน
เออโอ้แสดงว่าจากนี้สงสัยจะต้องมีถ่ายอะไรกันต่อแน่เลยไม่มีเวลา
ก็มีของเขาเป็นซีรีส์ของเขาไงซีรีส์เดี่ยว
ใช่ครับ The Box ครับผม
ใช่ The Box กล่องหลอนความตายของบุญ
ใช่เนี่ยเนี่ยหลอกถามหลอกถาม
อืมของบุญก็มี Zomvivor เนี่ยแหละครับผมใช่ก็สลับกันทำงานบ้างแต่ก็ไม่ไม่ได้หายกันไปไหนก็อยู่ตรงนี้แหละฮะ
ครับ ครับผม
อือหืออ่าแล้วจะถามถึงเอ่อน้องแมวของเปรมหน่อยสิอืมเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็สบายดีครับน้องก็เล่นอยู่ห้องก็ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ห้องครับผมแบบว่าเล่นเล่น
มีความลำบากอะไรในการเลี้ยงแมวไหมในเมื่อเราแบบยุ่งๆขนาดเนี้ย
จริงๆคุณคุณแม่ไม่อยู่ด้วยครับมาช่วยดูน้องช่วงนี้ช่วงไหนไม่อยู่ห้องคุณแม่ก็ดูเอ่อแบบดูแลความเรียบร้อยของน้องครับผม
แล้วพี่บุญล่ะคะ
อ่า
พี่บุญได้ไปเจอ
พี่บุญตอนนี้ปวดฉี่มากครับผม
เดี๋ยวอย่าอ่าตอนนี้สติสติล่องลอยอ๋ออ๋อแมวแมวหมาหมาอ๋อหมาหมาพี่โอเค
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้ว ไม่มาหมาหมาพี่หมาพี่ ใจแอนใจแอน
อ๋อก็ก็โอเคครับผมตอนนี้น้องก็ alert เป็นปกติคือน้องอะดื้อเป็นคนที่เป็นเป็นแบบ
เปรมหรือแมว
ดื้อมาก หมาหมาบุญหมาบุญใจแอนใช่คือจะจะคนละขั้วกับเปรมคือเหมือนเขาเป็นนิสัยตามเจ้าของอะคือเราก็เป็นคน
มาครับ ครับ
alert ไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดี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 ของเปรมก็คือ
ดี
วันๆนั่งเอามือจุ่มน้ำแตะกินอะ
ฝากเลยอะค่ะฝากคู่เราฝากซีรีส์ฝากทุกสิ่งทุก
ได้ครับ
ๆอ่ะครับผมก็
อย่าง
ได้
spoil ได้ไม่ได้
อย่าง อย่างแรกเลยเราก็ต้องขอฝากซีรีส์ครับผมเชือกป่าน อี พีสุดท้ายด้วยเนาะก็คืนนี้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีจะ
ใช่
on เป็น อี พี สุดท้ายครับผมถ้าดูย้อนหลังก็สามารถดูได้ที่ ไอ ซี อี ครับ ก็ <laughs> จริงๆไม่รู้จะจะพูดอะไรเยอะนะเพราะว่ามันเป็นครั้งสุดซีรีส์
อ่า
on ครั้งสุดท้าย อี พี สุดท้ายแล้วก็ มีแต่คำว่าขอบคุณที่แบบว่า support แล้วก็ดูผลงานของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานคนอื่นๆครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากเชือกป่านด้วยนะครับผมฝากนักแสดงทุกคนด้วยรวมถึงทีมงานก็ตั้งใจทำมาแบบดีมากๆเลยจริงๆก็มาร่วมส่งพวกเขากับนิยายด้วยกันกับพวกเรานะครับผมและที่สำคัญก็ถึงวินทีมจะกลับไปแล้วก็ยังมีบุ๋นเปรมอยู่นะครับผมใช่ก็ฝากพวกเราไว้ตลอดไปด้วยฮะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ